บทที่ เจ็ดร้อยหก ใช้เคล็ดวิชาอัศนีหลีกหนีหนีออกมาร้อยลี้ภายในอึดใจเดียว หานลี่ถึงได้หยุดชะงักลงเล็กน้อย แยกแยะทิศทางใหม่อีกครั้ง เปลี่ยนไปใช้เสื้อคลุมโลหิต กลายเป็นลำแสงโลหิตสายหนึ่ง พุ่งทะยานแหวกผ่านอากาศไป เวลานี้เขาบินออกมาได้พันลี้ เห็นว่าด้านล่างมีกลุ่มคนธรรมดาของชาวมู่หลานหลายหมื่นคน หัวใจพลันหยุดเต้น ช่วงเวลาที่เขาอยู่ในพักเมฆคล้อยนั้น ก็เคยคุยเรื่องสงครามระหว่างนักรบอาคมมู่หลาน และผู้บำเพ็ญเพียรของเทียนหนานกับอาวุโสผมสีเงินและพวก และรู้ว่าถึงแม้ว่าชนเผ่าธรรมดาของคนมู่หลานจะไม่มีทางฝึกฝนเคล็ดวิชาวิญญาณได้ แต่ทุกครั้งที่เข้าสู่ภาวะสงคราม นักรบอาคมมู่หลานก็ยังคงจัดตั้งกลุ่มคนธรรมดาที่ร่างกายแข็งแรงกำยำไปเป็นทัพหน้า ถือโอกาสที่ผู้บำเพ็ญเพียรของเทียนหนานไม่สนใจด้านข้าง ชิงแย่งเหมืองแร่วัตถุดิบศิลาวิญญาณของเทียนหนานไป เช่นนั้นถึงแม้ว่าช่วงเวลาต่อมา สุดท้ายแล้วนักรบอาคมมู่หลานจะพ่ายแพ้กลับไป ก็ไม่ถือว่ากลับไปมือเปล่า การเคลื่อนไหวอย่างการปล้นสะดมเช่นนี้ทำให้ก้าวแคว้นพันธมิตรกลด่าไม่หยุด แต่เวลานั้นก็ไม่มีทางแบ่งความสนใจมาที่เรื่องนี้ได้ ถึงอย่างไรเสีย ภายในระยะเวลาสั้นๆเช่นนี้ ต่อให้คนมู่หลานขุดเหมืองอย่างบ้าคลั่งมากกว่านี้ ก็ไม่มีทางชิงแหล่งทรัพยากรศิลาวิญญาณไปได้มากนัก และขอแค่โจมตีให้กองทัพใหญ่ของนักรบอาคมล่าถอยไปให้เร็วที่สุด คนธรรมดาของมู่หลานก็จะถอยไปอย่างว่าง่าย
ตอนนี้กองทัพรถม้าจำนวนมากกำลังเคลื่อนไปด้านหน้ามุ่งไปยังเทียนหนาน และส่วนใหญ่ล้วนเป็นบุรุษและสตรีที่ยังเยาว์น่าจะเป็นทัพหน้าที่เข้ามาช่วงชิงทรัพยากรในเทียนหนานของชนเผ่าเล็กๆที่จัดทัพขึ้น หานลี่ยืนอยู่กลางอากาศเหนือคนกลุ่มนั้นแผ่จิตสัมผัสที่แข็งแกร่งออกไป ในนั้นมีนักรบอาคมระดับสร้างปราณหนึ่งคน และระดับฝึกปราณสามคน ไม่มีผู้ที่แข็งแกร่งเท่าเขา ก้มศีรษะลงครุ่นคิดเล็กน้อย จู่ๆสองมือของหานลี่พลันไร่อาคม ร่างกายสลายหายไปกลางอากาศ ชั่วครู่ก็ปรากฏตัวในรถม้าเก่าๆคันหนึ่งท่ามกลางกองทัพของคนมู่หลานอย่างเงียบเชียบ ด้านในยัดหนังวัวเก่าๆจำนวนมากเอาไว้ และยังมีเครื่องมือสำหรับใช้ขุดเหมืองแร่อย่างจอบอะไรพวกนี้อยู่ หานลี่โบกมือทำความสะอาดจุดเล็กๆในรถม้า แล้วนั่งสมาธิลงด้วยจิตใจที่สงบเยือกเย็น เขาครุ่นคิดดีแล้ว ตอนนี้นักรบมู่หลานกำลังเคลื่อนทัพอย่างเต็มกำลัง เขาซึ่งเป็นผู้บำเพ็ญเพียรตัวคนเดียว จะกลับไปเทียนหนานอย่างโจ่งแจ้งได้อย่างไร เกรงว่าจะเกิดเรื่องระหว่างทางไม่น้อย ถึงแม้ว่าจากพลังยุทธของเขา นอกเสียจากจะพบกับนักรบอาคมระดับสุดยอดสองสามคน นอกนั้นก็ไม่ต้องกลัวผู้ใด แม้แต่ในตอนแรกที่เป็นกลุ่มผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิด เจ็ดแปด คน ก็ยังต้องหลบหลบซ่อนๆเพื่อแย่งสมบัติมาไม่ใช่หรือ และยิ่งไปกว่านั้น นอกจากนักรบอาคมแล้ว ตอนนี้เขาต้องหลบซ่อนจากหวังเทียนกู่และพวก เพื่อหลีกเลี่ยงไม่ให้พวกเขาไล่ตามมาสังหารปิดปากเขาเพราะความโกรธแค้น ตอนนี้เขาแอบซ่อนอยู่ในฝูงชนคนธรรมดา ถึงแม้ว่าจะเลื่อนกองทัพไปข้างหน้าได้เชื่องช้า แต่ผ่านไปสองสามวัน ก็สามารถออกมาจากทุ่งหญ้ามู่หลานได้ปลอดภัย คิดดูแล้วน่าจะไม่มีใครสนใจกองทัพของคนธรรมดากลุ่มนี้ ถึงแม้ว่าบางครั้งจะมีนักรบอาคมมาตรวจสอบ แต่จากความสามารถของเขาในตอนนี้ ขอแค่ไม่ใช่นักรบอาคมระดับก่อกำเนิดขั้นสูงสุด ก็ไม่มีทางพบการดำรงอยู่ของเขา ขอแค่เข้าไปในป่าหินได้ แล้วออกนอกบริเวณของคนมู่หลานแล้ว เขาก็สามารถกลับไปยังเทียนหนานได้ตามลำพังแล้ว
เวลานี้เขานั่งอยู่บนรถ นอกรถม้ามีเสียงพูดคุยกันของคนมูหลานสองสามคนดังเข้ามาในโสตประสาทเขา แน่นอนว่าภาษาของคนมูหลานและชนเผ่าย่านของเทียนหนานนั้นไม่ค่อยเหมือนกันนัก แต่ก่อนออกเดินทาง เขาก็ได้ศึกษาคัมภีร์เกี่ยวกับเรื่องนี้มาตั้งนานแล้ว จากความจำที่แข็งแรงของเขา การเรียนรู้เรื่องพวกนี้ ถึงแม้จะใช้เวลาสั้นๆเพียงวันสองวัน ก็เรียนรู้ได้เจ็ดแปดส่วนแล้ว ดังนั้นเขาจึงฟังคำพูดที่อยู่ด้านนอกออกอย่างชัดเจน สิ่งที่พวกเขาพูดคุยกันนั้น ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องที่ว่าจะแย่งชิงศิลาวิญญาณจากเทียนหนานกลับมาได้เท่าไหร่ จะมีโอกาสได้รับการดูแลเอาใจใส่จากพวกปรมาจารย์เหล่านั้นหรือไม่ มีโอกาสล้ำหน้าผู้อื่นหรือไม่ จากคำพูดของคนธรรมดาชาวมูหลาน ราวกับว่าถึงแม้จะตายเพื่อนักรบอาคมพวกนี้สำหรับคนธรรมดาชาวมูหลานแล้ว ก็เป็นเรื่องที่มีเกียรติเรื่องหนึ่ง หานลี่ได้ยินดังนั้นพลันลอบถอนหายใจออกมาเฮือกหนึ่ง แต่มือหนึ่งก็ตวัดออก กรอบป้องกันลำแสงสีเขียวจางๆชั้นหนึ่ง ปิดด้านในของรถม้าเอาไว้สนิท เสียงของคนมูหลานจึงหายไปในพริบตา อวินเย่ ตอนนี้พูดถึงสิ่งที่เจ้าได้มาได้แล้ว ดูจากท่าทางตื่นเต้นดีใจในตอนแรกน่าจะได้ของมาไม่น้อยสินะ หานลี่ไม่เคลื่อนไหว แต่แขนเสื้อพลันสะบัดออก สุนัขจิ้งจอกน้อยสีขาวพุ่งออกมาจากแขนเสื้อ หมุนวนโคจรอยู่เบื้องหน้าของเขา ใช่ของดีหรือไม่ก็ไม่แน่ใจนักท่านผู้ใหญ่ ท่านผู้ใหญ่น่าจะรู้ ถึงแม้ว่าสมบัติโบราณในชั้นแรกจะมีอยู่ไม่น้อย แต่เพราะว่าสำแดงเคล็ดวิชาหลบหนีอยู่ จึงไม่มีทางจะใช้พลังวิญญาณปกปิดพวกมันได้ ดังนั้นจึงไม่ได้แตะต้องสักชิ้น แต่กล่องหยกบนชั้นสองที่พวกท่านแย่งกันนั้นเดิมแท้น่าจะมีหกกล่อง ถูกข้าเอาไปกว่าครึ่ง ฮิฮิ
ความจริงแล้วสุนัขจิ้งจอกน้อยอยากได้กล่องหยกมากกว่าครึ่งนั่นแหละ แต่กลัวว่าหากน้อยเกินไปจะทำให้พวกเขาสงสัย กลับจะกลายเป็นเรื่องไม่ดี ดังนั้นจึงหยิบมาแค่สามกล่อง ฮิฮิ สุนัขจิ้งจอกน้อยนั่งลง ปากก็ส่งเสียงหัวเราะออกมาอย่างน่าเอ็นดู จากนั้นพลันอ้าปากออกพ่นกล่องหยกแวววาวสามกล่องออกมา ตกลงเบื้องหน้าของหานลี่
หานลี่เหลือบมองกล่องหยก มือหนึ่งลูบไปยังข้างเอว กล่องหยกที่เหมือนกันอย่างไม่มีผิดเพี้ยนอีกกล่องหนึ่งก็ปรากฏขึ้นบนมือของเขา อรหันต์ชางคุณนั้นมีกล่องหยกทั้งหมดหกกล่อง แต่ตกเป็นของข้าสี่กล่อง เวลานี้ถือว่ามาถูกที่แล้ว หานลี่ยื่นมือออกไปลูบฝากล่องหยกอยู่ชั่วครู่ พลางเอ่ยอย่างราบเรียบ ทว่านายท่าน ท่านนี่กล้าหาญเกินไปแล้วจริงๆ คาดไม่ถึงว่าจะแอบลงมือต่อหน้าผู้บำเพ็ญเพียรระดับก่อกำเนิดจำนวนมากมายขนาดนี้ ให้ข้าแอบเข้าไปก่อน ไม่กลัวว่าจะถูกจับได้หรือ อุนยูกลับถอนหายใจออกมาด้วยความตกใจ <laughs> มีอะไรต้องกลัว อย่างมากก็แค่สำแดงวิชาเงาโลหิตหลีกหนี ชั่วครู่ก็หนีออกมาได้ไกลแล้ว ยิ่งไปกว่านั้น ที่ข้าทำเช่นนี้ แน่นอนว่ามีความมั่นใจอยู่แปดเก้าส่วน ตอนนั้นจึงแผ่ลำแสงวิญญาณออกมาปกปิดตอนที่ส่งเจ้าเข้าไป เป็นพิเศษ ก็สำเร็จไม่ใช่ และไม่มีผู้ใดรู้สึกแปลกปลอม ตอนแรกข้าเองก็กังวลว่าหากเจ้าเอาสมบัติไปแล้ว จะไม่มีทางอำพรางร่างได้ และถูกตัวประหลาดเฒ่าพวกนั้นพบเข้า แต่ดูแล้ว เคล็ดวิชาหลีกหนีของเจ้าจะเหนือกว่าที่ข้าจินตนาการเอาไว้ หานลี่หัวเราะน้อยๆ เงยหน้าขึ้นมองสุนัขจิ้งจอกแวบหนึ่ง เอออย่างมีเลสไน นายท่านล้อเล่นแล้ว ถึงแม้ว่าเคล็ดวิชาหลีกหนีของพวกเราเผ่าหมาป่าจันทราสีเงินจะยอดเยี่ยม แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็เพราะเดิมกล่องหยกพวกนี้ ซ่อนไอวิญญาณของมันด้วยตัวเองอยู่แล้ว ไม่เช่นนั้น จะปิดบังจิตสัมผัสของตัวประหลาดเฒ่าพวกนั้นได้หรือไม่ก็พูดยากแล้ว
หานลี่ยิ้มอย่างอ่อนโยนมิได้ซักถามอะไรอีก แต่มือที่วางบนกล่องหยก พลันเปล่งลำแสงสีเขียวกระพริบวิบวับ จากนั้นนิ้วทั้งห้าก็ออกแรงเล็กน้อย ผิวของกล่องหยกปรากฏลำแสงสีขาวออกมา แต่ต่อจากนั้นก็ถูกลำแสงสีเขียวจำนวนมากกดทับจนแตกสลายไป ถูกกลืนกินไปจนเกลี้ยง เสียงแกรกดังขึ้น ฝากล่องถูกเปิดขึ้นอย่างง่ายดาย ด้านในมีคัมภีร์สีฟ้าจางๆม้วนหนึ่งวางอยู่ หานลี่จ้องเขม็งไปยังคัมภีร์เล่มนั้นอยู่ชั่วครู่ ถอนหายใจเบาๆออกมา แล้วถึงได้ถือคัมภีร์ม้วนนั้นขึ้นมาอยู่ในมือ แทรกจิตสัมผัสเข้าไปในนั้นด้วยสีหน้าเคร่งขรึมเล็กน้อย สุนัขจิ้งจอกน้อย จ้องใบหน้าของหานลี่เขม็ง ลูกตาสีดำสนิทคู่นั้นกรอกไปกรอกมา ท่าทางสนใจเป็นอย่างมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปทีละนิดทีละนิด สีหน้าของหานลี่ก็ยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ตั้งแต่ต้นจนจบล้วนรักษาสีหน้าไม่แยแสเอาไว้ นี่จึงทำให้อื่นเยื่อกระพริบตาปริบๆ รู้สึกสงสัยเล็กน้อย หลังจากผ่านไปหนึ่งเคอะเต็ม สีหน้าของหานลี่ก็เปลี่ยนแปลงเล็กน้อย พลางดึงจิตสัมผัสกลับคืนมา คิ้วขมวดเข้าหากันจมอยู่ภวังค์แห่งความครุ่นคิด แต่หลังจากผ่านไปชั่วครู่ สองคิ้วก็คลายออก เก็บคัมภีร์ม้วนนั้นเข้าไปด้วยสีหน้าราบเรียบ ยื่นมือออกไปรับกล่องหยกใบที่สอง ไม่เอ่ยถึงเนื้อหาในคัมภีร์นั้นเลยแม้แต่น้อย กล่องใบที่สองถูกเปิดออกด้วยวิธีการเดียวกัน ครั้งนี้ด้านในมีแหวนเล็กๆ งดงามวงหนึ่งวางอยู่ แต่เป็นสีดำสนิทไร้แสง ไม่ค่อยสะดุดตานัก สุนัขจิ้งจอกน้อย เอ่ยถามด้วยความประหลาดใจเล็กน้อย นี่คือสมบัติโบราณ ไม่เหมือนนัก เหมือนจะมีพลังวิญญาณไม่เท่าไหร่ หานลี่มองแล้วก็มีท่าทางไม่แน่ใจนัก จากนั้นเขาพลันยื่นมือข้างหนึ่งออกไป ใช้สองนิ้วคีบแหวนวงนั้นขึ้นมา วางลงเบื้องหน้าและพิจารณาอย่างละเอียด วัตถุดิบค่อนข้างแปลก แต่น่าจะเป็นยุทธภัณฑ์ธรรมดาธรรมดาชิ้นหนึ่ง มีประโยชน์อะไรนั้นก็พูดยากแล้วล่ะ หานลี่พลิกไปพลิกมาหลายครั้ง และใช้จิตสัมผัสกวาดไปแวบหนึ่ง วินิจฉัยขณะเอ่ย แค่ยุทธภัณฑ์ แววตาผิดหวังแวบไปบนใบหน้าของสุนัขจิ้งจอกน้อย วางใจในเมื่ออรหันต์ชังคุณยอมเอามันไปเก็บไว้ในกล่องนั่น นั่นหมายถึงว่ามันต้องมีประโยชน์อะไรอย่างอื่น ไม่แน่วันข้างหน้าอาจจะได้ส่งมันลงสนาม หานลี่กลับแสดงท่าทีว่าไม่เป็นไร ไม่ได้เผยสีหน้าเศร้าซึมออกมา นายท่านดูกล่องหยกที่เหลืออีกสองกล่องเถิด ไม่รู้ว่ามีสมบัติอะไรอยู่ในนั้น สุนัขจิ้งจอกน้อยเอียงคอ เอ่ยอย่างเฝ้ารอ